Clearance 1 แถม 1 ราคาเดียว 2,999 บาทค่ะ
มหกรรมลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ของ Hadara นะคะ ที่นานๆทีเราจะจัดมาเลย Clearance 1แถม 1
ใช่ค่ะ ต้องเลือกนะคะ 1 ใบกับอีก 1 ใบคละรุ่นคละสีได้นะคะ
11 รุ่นนะคะใน Clearance รอบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปทีละรุ่นนะคะ บอกเลยว่าราคานี้คุ้มมาก
คุ้ม
เพราะว่าลูกค้าขาอย่างบางใบเนี่ยก็คือราคา 3,000 กว่าบาทแล้วนะ แต่รอบนี้ 2999 1 แถม 1 ลูกค้าคละไปได้เลยทั้งไลฟ์เดี๋ยวจะขอเริ่มต้นจากรุ่น 1 นะคะ นั่นก็คือรุ่นในมือของนกนั่นเองนะคะ รุ่นนี้ก็คือคลาสสิก 74 นะคะ รุ่นนี้นะคะเข้าร่วมในโปร 1 แถม 1 เหมือนกันนะคะคลาสสิก 74 เนี่ยมีช่องเยอะมากๆเลยนะคะ มีช่องจัดเก็บทั้งหมด18 ช่องนะคะ ราคาเต็มคือ 2,790 บาทแล้ว แต่วันนี้นะคะ 2999 ลูกค้าสามารถเลือกใบนี้ 2 ใบ หรือว่าจะเลือกกับรุ่นอื่นๆในไลฟ์นี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันนิดๆนะคะ ขอรีวิวเร็วๆนะคะสำหรับตัวช่องนะคะ ด้านหน้าจะเป็นช่องแบบนี้นะคะ 2 อันนะคะ ช่องค่อนข้างเยอะมาก มีช่องตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวช่องหลักเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็สามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลย อันนี้จะใส่เป็นของไว้นะคะ เดี๋ยวขอเอาออกมานี่ รุ่นนี้นะคะเราจะมีเป็นสาย cross body นะคะ สายยาวให้ตัวนี้นะคะเราก็จะมีสายคล้องไหล่ให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างครบเครื่องมากๆ แล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เราอยากแนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 ในครั้งนี้ เพราะว่าเป็นรุ่นที่คุ้มมากๆนะคะ
สะพายออกมาสวยด้วยเพราะมันเป็นทรงแบบทรงโถดใบใหญ่
นี่เห็นไหม
แล้วก็มีความ curve slope นิดหน่อย ให้ความแบบว่าเพรียว
ใช่ แล้วก็มีปุ๊กปิ๊กแถมให้ด้วยนะ นี่คือรุ่นคลาสสิก 74 นะคะ เป็นรุ่นแรกที่มาเปิดตัวในโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 รอบนี้นะคะใครชอบนะคะ เก็บรุ่นนี้ไว้ในใจแล้วไปดูรุ่นต่อไปกันดีกว่าว่าเป็นรุ่นอะไรกัน
มา ขอไปต่อที่รุ่นนี้แล้วกันนะคะคลาสสิก 92 ค่ะคลาสสิก 92 เนี่ยจะเป็นทรงโถดนะคะ ขนมจีบจัมโบ้นะคะ ใช่ไหมหรือน้องเกี๊ยวจัมโบ้
ใช่ใช่เป็นขนมจีบจัมโบ้เป็นเกี๊ยวจัมโบ้
น้องจะเป็นกระเป๋าทรงโถดนะคะ ที่มันจะมี detail จับจีบด้านข้างเหมาะกับสาวๆที่ชอบ detail แบบน้อยแต่มาก เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยดีไซน์เขาค่อนข้างมินิมอลนะคะ แต่ว่าด้านในเนี่ยมีช่องจัดเก็บถึง 20 ช่องเลย ลูกค้าจะงงว่า 20 ช่องมาจากไหนเดี๋ยวนี้จะคุยเปิดให้ดูน้องเบาจริงอะไรจริงแบบว่าล่วงนี่นะคะ น้องเนี่ยนะคะจะมีฟังก์ชันด้านในนี่เป็นฟังก์ชันซ่อน wallet นะคะ built in wallet ซ่อนอยู่ข้างในช่อง zip safety อย่างนี้นะคะ ด้านในช่องก็คือจะมีแบบรอบทิศเลยด้านข้างตรงนี้ยังตรงนี้นะคะ สามารถใส่ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ขวดน้ำร่มพับ ฝั่งนี้มีช่องล้วงอเนกประสงค์2ช่องและช่องเสียบปากกา และช่อง zip safety ด้านนี้อีก1ช่องนะคะ คือมี zip safety ให้ทั้ง2ฝั่งเลยส่วนฝั่งนี้จะเป็นช่องยางยืดนะคะ เหมาะสำหรับเก็บร่มกับขวดน้ำให้ไม่เทลงไปในกระเป๋าเนาะส่วนช่องหลักตรงกลางก็เอาไว้ใส่ของใหญ่ๆแบบว่า พวกแบบ iPad เอยผ้าคลุมเสื้อหนาวคาร์ดิแกนอะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้นะคะ นี่ก็คือน้องเกียวจัมโบ้นะคะ ก็คือมา จัดโปรโมชั่นในรอบนี้ด้วย 1 แถม 1 ราคาเดียว 2999 คลารุ่นคลาสสีได้นะคะ
ทั้งไลฟ์เลยนะคะ 11 รุ่นค่ะ เรามาดูรุ่นที่ 3 กันนะคะ น้องคนนี้นะคะคือรุ่นคลาสสิก 33 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีช่องจัดเก็บทั้งหมดถึง 20 ช่องเลยนะคะ แล้วก็มีให้เลือกด้วยกันถึง 5 สีเท่านั้นนะคะ ที่ถืออยู่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นสี nude brown เนาะ จะเป็นสีโทนอ่อนๆนะคะ แต่ว่ายังมีโทนสีเข้มเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้สามารถสะพายคล้องไหล่คล้องแขนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะสะพายเป็น cross body ก็ได้นะคะ มีสาย cross body ให้นะคะ จะขอให้ดูนิดนึงนะคะว่าด้านหน้าของน้องนะคะ เปิดมาเราก็จะเจอกับช่องว่างๆแบบนี้นะคะ สามารถใช้ใส่เป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ ทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกได้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นทรงแบบออกแนวเป็นเหมือนแบบ camera bag เนาะน่า
จริงๆ
รักมากๆ
camera bag แต่นิ้งว่ามันเหมือนแบบทรงกระเป๋านักเรียนญี่ปุ่นพวก high school เขาใช้กัน
ใช่ทรงเนาะมันคล้องไหล่ได้ไหมไม่ได้ ไม่แต่ได้นะถ้าใครแบบแขนไม่ใหญ่มากสามารถคล้องไหล่ได้แล้วแบบน้องน่ารักมากๆนะคะ
ได้ได้ แล้วคล้องแขนมีสาย crossbody
ใช่แล้วให้มาดูช่องด้านในกันนี่ด้านในนะคะ จะเป็นช่องโล่งๆช่องเยอะๆแบบนี้เลย จริงๆแล้วรุ่นนี้น้องเขามีช่องมากถึง 360 องศานะคะ เห็นไหมว่าจะมีช่องยางยืดตรงนี้ด้วยสามารถใช้เก็บเป็นเหมือนอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยาดมอะไรอย่างนี้ได้นะคะ มีช่องเสียบลิปสติก4ช่องช่องตรงนี้อีกนะคะพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งมีช่องเสียบปากกาแล้วก็ช่องเสียบอเนกประสงค์2ช่องนะคะ แล้วก็มี safety ที่แบบยาวแบบสะใจแบบนี้เลยค่ะ ด้านในใหญ่มากนะคะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวหรือว่าเป็นเสื้อหนาวได้นะคะ
คลาสสิก 42 นะคะ อันนี้น้องจะเป็นทรง tote นะ มี 2 สายสะพายเช่นกันนะคะ รุ่นนี้ใช้งานง่ายมาก คือได้ไปยังไงก็คุ้มค่ะ รุ่นนี้ใช้งานง่ายมากค่ะ เปิดมาด้านหน้าช่อง cosmetic พร้อมช่องกว้างๆแบบนี้ ใส่ทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งได้นะคะ ซิปด้านข้างนะคะ ตรงนี้ 2 ฝั่งเนาะ ใส่แบบว่าพวก EarPod ยาดม หงไทยใส่ได้นะคะ ด้านหลังมีฟังก์ชัน built-in wallet อันนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่นิ้งคิดว่าคุ้มที่สุดในรอบนี้แล้วนะจริงๆ นี่ ตรงนี้เป็นช่องการเงินนะคะ ใส่บัตรใส่แบงค์ใส่ใบเสร็จต่างๆได้ ใส่สมุดบัญชี ใส่พาสปอร์ตได้ หรือจะเอาโทรศัพท์มือถือใส่ในช่องด้านหลังก็ได้นะคะ ถัดมาอันนี้จะมีสายยาว cross body เป็นสายนุ่มบ่าเพื่อสุขภาพให้เนาะ ด้านในฟังก์ชันแน่นๆค่ะ ดูนี่ มีช่อง zip safety ช่องรั้วอเนกประสงค์2ช่อง ช่องเสียบปากกา2ช่อง และช่องรั้วอีก2ช่อง คือช่องทั้งหมดอ่ะ มี 20 ช่องการไม่ใช่ มี 23 ช่องการใช้งาน
เยอะมาก
เยอะมาก จริงๆ ถ้าถามว่ารุ่นไหนคุ้มสุด อุ้ยตายแล้ว จริงๆคุ้มทุกรุ่น แต่ว่านิ้งแอบเชียร์รุ่นนี้เพราะว่า
ชอบรุ่นนี้
มันเป็นทรงขึ้นไหล่แบบเป็นทรงโถที่สาวๆหลายๆคนยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว เพราะเราสะพายทรงนี้อยู่แล้วนะคะ
ลูกค้าสามารถจับคู่ข้ามรุ่นได้นะคะสำหรับโปรโมชั่นซื้อ1แถม1 299 ลูกค้าจะจัดไป2แบบ2ใบแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เราจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ2ใบแบบนี้ 2,999 บาทเท่านั้นคุ้มมาก
ใช่ตกใบละแบบไม่ถึง 1,500
ใครรอรุ่นนี้อยู่บ้างคะ479 นะคะ ลูกค้าอาจจะแบบเฮ้ยฉันซื้อรุ่นนี้ไปรุ่นใหญ่ไปแล้วอีกใบหนึ่งฉันเลือกเป็นใบไซส์ M ขึ้นมาหน่อยก็ได้นะคะ อาจจะมองเป็นรุ่นนี้นะคะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นคลาสสิก 79 นะคะ รุ่นนี้นะคะมีทั้งหมดถึง 18 ช่องการใช้งานเลยนะคะ แล้วก็มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี สามารถสะพาย cross body ได้นะคะ เรามีสาย cross body ให้ทุกคนด้วย อ่ะให้ดูนะคะ จะเป็นช่องเล็กๆอย่างนี้เราอาจจะไม่ได้เปิดช่องให้ดูนะ เห็นไหมจะมี 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่องแล้วก็ 4 ช่องนะคะ ด้านหน้าและด้านข้างของตัวกระเป๋านะคะ ด้านหลังจะเป็นซิปแบบนี้นะคะ เปิดมาจะเป็นซิปโล่งๆนะคะ หูจับเป็นหูจับแบบนุ่มนิ่มเพื่อสุขภาพบ่านะคะ สามารถสะพายคล้องแขนแล้วก็รู้สึกนุ่มนิ่มมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เปิดขึ้นมานะคะ ก็จะเจอกับช่องภายในที่อลังการแบบนี้เลยค่ะ มีช่องใส่ลิปช่องอเนกประสงค์นะคะ มีนี่พลิกมาอีกฝั่งหนึ่งก็มีช่องอเนกประสงค์อีก 3 ช่องนะคะ รวมถึงมีซิป safety ด้วยนะคะ แล้วก็มีสายคล้องไหล่แบบนี้ให้ด้วยนะคะ สามารถสะพาย cross body ได้ น่ารักมากๆเลยนะคะ
ค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิ้งคิดว่าคุ้มมาก
คุ้มมากคุ้มมาก
อันนี้ชื่อรุ่นว่า Story Number 2 Story 2 นะคะ เป็นการกลับมาของ Story ปีที่แล้ว เพราะว่าลูกค้าเรียกร้องมาเยอะมาก อยากได้กระเป๋าไปทำงานที่แบบว่าใส่แล็ปท็อปได้ใส่เอกสารได้
นี่ นิ้งรู้ไหมว่าใบนี้ราคาเต็ม 3,190
ใช่คุ้มที่สุดแล้วอันเนี้ย นะคะ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าไซส์ L ที่ใส่แล็ปท็อปได้ใส่เอกสารได้นะคะ ฟังก์ชันจัดเต็มๆนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมด 19 ช่องการใช้งานนะคะ ด้านหน้ามีช่องใส่บัตรช่องล้วงอเนกประสงค์ นะคะ ด้านข้างยางยืดใส่ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์เอาสายยาว cross body มาเสียบไว้ก็ได้นะคะ เวลาเราไม่ใช้งานเนาะ ใส่ร่มพับคาเล็กๆขวดน้ำได้นะคะ ด้านหลังมีช่องซิปให้ นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาว ใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ได้เลย ด้านหน้าจะมีแอบมี partition เป็นช่องซิป ตรงนี้จะมี 2 ช่องซิปใหญ่นะคะ เปิดมาตรงนี้อ่ะมีสายยาว cross body เนาะเราเสียบแอบเสียบไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นสายยาว cross body นะคะ แล้วก็ช่องใส่ของอเนกประสงค์แบบนี้จะใส่เมาส์ใส่สายชาร์จใส่ปากกานะคะ ใส่แบบว่า gadget ต่างๆ ได้เลยนะคะ ลิปสติกของสาวๆ ใส่ได้นะ ตรงนี้ก็แบบลิปสติกยาดม มันใส่ได้ทีเดียว2แท่งนะคะ แล้วก็ ช่องหลักตรงกลางนะคะ แบบนี้ มันจะมี partition ที่เป็นช่องใส่แล็ปท็อปนะคะ บุกันกระแทกแยกเป็นสัดส่วนแบบนี้ แล้วก็ช่องเขาเรียกว่าช่องซิปตะข่ายนะคะ จัดไว้ให้แบบว่าอเนกประสงค์ใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลย ลูกค้าใส่เอกสารแล็ปท็อป iPad ได้สบายๆ แล้วเวลาถือมา
น่ารัก
มันให้ลุคที่ไม่ได้ดูแบบ
นี่
ทำงานทางการจนเกินไปอ่ะ
เนี่ย แล้วเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่นกแบบสะพายเที่ยวเกาหลีปีก่อน แล้วรู้สึกว่าน่ารักมาก
เป็น
ตัวนี้นะคะคือ Chapter 168 นะคะ มีช่องจัดเก็บทั้งหมด 27 ช่องนะคะ และมีให้เลือกสีสีนะคะ ที่นกถืออยู่จะเป็นสีแดงนะคะ มีสีเข้มแล้วก็มีโทนสีอ่อนด้วยขอแอดมินดูได้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูรุ่นนี้ช่องเยอะยังไง ด้านหน้าก็เป็นช่องแบบอเนกประสงค์เนาะแบบนี้ใช่ไหมแต่ช่องเขาจะไปเยอะรู้สึกว่านี่จะเป็น wallet หรือเปล่า นี่อันนี้ยังไม่ใช่นะ แสดงว่าช่องเขาไปเยอะด้านอื่นนะคะ นี่นี่นี่ตรงนี้จะเป็นช่อง cosmetic นะคะ แล้วก็ด้านข้างนี่ก็จะเป็นช่องยางยืดนะคะ ในรุ่นของตระกูล Chapter เนี่ยในเกือบทุกรุ่นเลยเราก็จะมีช่องยางยืดไว้ด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ะ โอเค นี่เปิดเข้ามาเห็นไหมเราก็จะเจอกับช่องจัดเก็บอเนกประสงค์2ช่องแบบนี้นะคะ มีช่องเสียบย่อยๆนะอาจจะเป็นสเปรย์น้ำหอมเล็กๆนะคะ มีช่องเสียบตรงนี้2ช่องนะคะพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งเราเจอกับช่องตรงนี้นะ ที่ช่องเยอะเพราะว่าน้องมี built-in wallet ค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะสามารถใส่ธนบัตรได้ 2 ใบ อีกฝั่งหนึ่งนะคะมีช่องสำหรับ เก็บการ์ดนะคะได้ถึง 10 ใบเลยนะคะ ตรงนี้สามารถใส่เศษเหรียญได้นะคะ รุ่นนี้มี built-in wallet นะคะทำให้น้องมีช่องจัดเก็บมากถึง 27 ช่องการใช้งานนะคะ มีใส่ของกุญแจตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นโซนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าสามารถเอาเป็นพวกสมุดบัญชีนะคะ มาเก็บไว้ตรงนี้ได้นะคะ มันจะมีช่องที่มันแยกเก็บให้เราได้ด้วยนะคะ นี่นะจะเป็น cross body สะพายขึ้นไหล่แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะปรับยาวเป็น cross body ก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ 7 เนาะ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยากให้ลูกค้าจับอยู่ในโปรซื้อ 1 แถม 1 2,999
หญิงอยู่กับรุ่น Chapter 144 เป้ไซส์ M เนาะเป้7สไตล์สะพายได้ 7 แบบนะคะ ตัวตะขอตรงสายจะเป็นตะขอเนาะเราก็สามารถถอดสายออกได้เส้นหนึ่งเหลือเส้นเดียวเกี่ยวเป็น cross body ได้นะคะ รุ่นนี้ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่ามากี่รอบหมดทุกรอบนะคะ เป็นเป้ที่สาวๆ Hadara ทุกคนต้องมีไซส์มันเล็กๆกำลังดีแบบไม่ใหญ่มากเนาะมาดูช่องกันค่ะด้านหน้านะคะ ก็จะมีช่องล้วงกระดุมแบบนี้นะคะสองฝั่งแล้วก็เปิดมาตรงนี้จะมีฟังก์ชันแบบแน่นๆเลยค่ะ ช่องใส่ยาดมลิปสติกแล้วก็บัตรต่างๆนะคะ บัตรคีย์การ์ดที่เราหยิบใช้เร็วๆพื้นที่ด้านหน้ายังใส่ทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งกระเป๋าสตางค์ได้ ด้านข้างสองฝั่งมีช่องยางยืดนะคะ ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ขวดน้ำร่มพับใส่ได้ ด้านหลังมีช่องซิปนะคะ ไว้ใส่โทรศัพท์มือถือ นะคะ ตรงนี้หรือว่าจะใส่เป็นเงินสดพาสปอร์ตสมุดบัญชีก็ได้ ช่องหลักนี่เปิดให้ดูนะคะ มี partition ตรงนี้ไว้ให้ใส่แบบ iPad นะคะ แล้วก็ช่องล้วงตะข่ายอเนกประสงค์2ช่องแล้วก็ Zip Safety นะคะ อันนี้คือรุ่น Chapter 144 นะคะ มีทั้งหมด 20 ช่องการใช้งานค่ะ รุ่นนี้น้ำหนักแค่ 440 กรัมเท่านั้นเป็นเป้เพื่อสุขภาพนะคะสาวๆคนไหนกำลังมองหาเป้เนาะ เรามีทั้ง cross body ขึ้นไหล่ mix and match กับเป้ไป ราคาเดียว 2999 คุ้มมากนะคะ ตกใบละถึง 1,500
คลาสสิก 49 สี nude grey ค่ะ
นูเกร
สีนี้นะคะสามารถซื้อได้สั่งได้และเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ใครอยากได้รีบกดนะ รีบจับคู่ซื้อเลยนะ เพื่อที่จะเข้าร่วมโปร 2999 นะคะคลาสสิก 49 ทรงของน้องเป็นทรงที่น่ารักมากๆนะคะ แบบนี้มีสาย cross body ให้นะคะคล้องแขนแบบนี้ก็ได้ ใครแขนเล็กขึ้นไหล่อย่างนี้ก็ได้นะ มีมากถึง 21 ช่องการจัดเก็บเลย เยอะมากให้ดูเนี่ยรอบๆน้องก็คือน่ารัก เป็นดีไซน์ที่แบบว่า timeless design มากๆนะคะ สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดีไซน์ไม่เอาด้วยนะคะ ด้านหน้าเปิดมาจะเป็นช่องแบบนี้เลยจ้ะ นี่มีเป็นลิปสติกนะคะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะใส่ตลับแป้งด้วยนะคะ ด้านข้างก็มีช่องสำหรับเก็บสเปรย์แอลกอฮอล์เจลล้างมือต่างๆ ใส่ได้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นช่องนี่ ช่อง อุ๊ย เปิดออกมามีช่องอีกอะมีช่องใส่การ์ดแล้วก็ช่องใส่ของอเนกประสงค์ตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่น่าละน้องถึงแบบใบเล็กแต่คือทำไมแบบช่องเยอะขนาดนี้นะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆ แล้วก็ได้ผลตอบรับดีมากๆเลยนะคะ ตอนที่เปิดตัวออกมา นี่นะคะ มีสาย cross body เป็นสายเพื่อสุขภาพนะคะสะพายสบายบ่ามาก แล้วก็เปิดออกมาด้านใน เป็นแบบนี้นะคะ จะมีช่อง safety ให้นะคะ เราก็จะมีช่องเสียบอเนกประสงค์2ช่องตรงนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นช่องอเนกประสงค์อีก2ช่องนี้นะคะ เป็นช่องล้วงแล้วก็จะมีช่องเสียบปากกาตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ฐานนี่กว้างกว้างอยู่นะเนี่ยเห็นไหมมือนกเป็นคนมือใหญ่นะ น้องฐานกว้างมากเลยเนี่ยค่ะเราเปิดมานะคะทำให้ด้านในสามารถจัดเก็บได้เยอะมีใส่ของกุญแจให้นะคะ สามารถใส่แบบกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ เสื้อหนงเสื้อหนาวได้เยอะมากเลยก็สำหรับใครที่กำลังมองหาแบบกระเป๋าไซส์ M แต่ว่าจุๆมีช่องจัดเก็บเยอะๆแนะนำเลยนะคะคลาสสิก49
อันนี้จะเป็นคลาสสิก 87 นะคะ เดี๋ยวดูช่องกันเลยน้องมี 19 ช่องการใช้งานนะคะ เห็นใบเล็กๆอย่างนี้ 19 ช่องนะคะ ช่องใส่ลิปสติกมีมาให้นะคะ
ไอ้นิ้งช่องรุ่นที่10แล้วเนาะ
ใช่รุ่นที่ 10 แล้ว แล้วก็ช่องล้วงอเนกประสงค์ด้านหน้านะคะอุ้ย19 ช่องน้องไปอยู่ตรงไหนเนี่ยน้องแอบอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยเปิดให้ดูนี่นะคะ ให้ดูความดีงามของรุ่นนี้นะคะ มีช่องล้วงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นซิป safety นะคะ แล้วน้องแอบมีตรงนี้ค่ะ เห็นช่องยางยืดเล็กๆตรงนี้ไหมมันน่ารักมากเลยค่ะทุกคนคือแบบว่ามันใส่แบบยาดมยาหยอดตาขวดสเปรย์แอลกอฮอล์เล็กๆได้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ช่องซิปด้านหลังนะคะ มีช่องใส่คีย์การ์ดให้ด้วยนะคะ นี่คือคลาสสิก 87 นะคะ ราคาเต็มนะคะ อยู่ที่ 2,490 บาท 19 ช่องการใช้งาน แต่วันนี้ลูกค้า mix and match กับรุ่นอื่นไซส์อื่นได้เป็นในราคาแค่
ได้
2999 ได้ 2 ใบ
คลาสสิก 77 ค่ะคลาสสิก 77 นะคะ เป็นเป้ที่เราเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะคะ มีทั้งหมด 20 ช่องการใช้งานนะคะ
อ๋อ 2,890 21 ช่องการใช้งาน
อ่ะสอง โอ้โห คุ้มมาก ๆ เลย 21 ช่องการใช้งานนะคะ
ลด 48%อ่ะ
ลด 48% ลด 5% 1 แถม
เพราะว่ามันจาก 28 ใช่
1
มัน 2890เหลือ 1499 ไง
ใช่ลูกค้าคะถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ให้ดูกันว่าดีไซน์ของน้องจะเป็นมินิมอลแบบนี้นะคะ ช่องด้านหน้านะคะ เปิดมานะคะ เราก็จะมีช่องเสียบลิปสติกให้อย่างนี้นะคะ ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ 3 ช่องในส่วนฝั่งนี้นะคะ แล้วพื้นที่ที่เหลือลูกค้าจะเอาไปใส่แบบเก็บเป็นทิชชู่ก็ได้นะคะ มีช่องเสียบด้านข้าง 2 ช่องฝั่งนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นมีสายสะพายเป้ให้นะคะ แล้วก็ส่วนนี้มาดูช่องหลักกันนี่นะคะ สายสะพายจะเป็นแบบนี้ อุ้ยรุ่นนี้มี 3 สายนะทุกคน ก็คือลูกค้าสามารถสะพายเป็นเป้ได้นะคะ นี่สายเป้จะเป็นแบบนี้ 2 อันนะคะ แล้วก็เราจะมีสาย cross body ให้ด้วย คือลูกค้าสามารถสะพายเป็นแบบกระเป๋า cross body ได้นะคะ คือคุ้มมากๆเลย อาจจะไม่ได้สะพายให้ดู อันนี้ฝากถือหน่อย
ได้เลย
เดี๋ยวจบอันนี้เสร็จเราจะทวนให้อีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้ครีมไลฟ์ได้แล้ว
เดี๋ยวนิ้งหยิบ
ตอนนี้ครีมไลฟ์ได้แล้วอ่ะโอเค
ให้โอเค
อ่ะโอเคค่ะ พอเปิดมาด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์1ช่อง แล้วข้างๆนี่ก็จะมีช่องเสียบปากกานะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นช่องซิป safety นะคะ รวมถึงมีช่องอเนกประสงค์2ช่องแบบนี้นะคะ ไม่พอค่ะด้านข้างนะคะ จะมีช่องยางยืดไว้สำหรับเก็บร่มและขวดน้ำนะคะ เราอาจจะเก็บด้านนอกไม่ได้แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามีช่องเสียบร่มและขวดน้ำไว้ด้านใน จะมี2ฝั่งเลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเป้ที่มีช่องทั้งหมด 360 องศานะคะ แล้วก็จะมีสายคล้องกุญแจแบบนี้ให้ด้วยค่ะ
มาเดี๋ยวทวนแม่เดี๋ยวนิ้งหยิบให้พี่นก
นะ ได้ค่ะลูกค้าค่ะนี่นะคะ ครบ 11 รุ่นแล้วของโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 2,999 บาท คลาได้ทั้งไลฟ์นะคะ